พี่ณวัฒน์ที่ให้โอกาสนะคะ ขอบคุณเวที Miss Grand ที่ เป็นบ้านเกิดของหนูหลังหนึ่งค่ะ ที่ทำให้หลายๆคนได้รู้จักชาล็อตออสตินค่ะ หนูก็เป็นเหมือนคนทั่วๆไปนั่นแหละค่ะ ที่มีความฝันอยากจะมีชื่อเสียง อยากจะมีคนรักเยอะๆ ซึ่งวันนี้มันก็เป็นจริงๆแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่า ในตัวหนูมีสิ่งอะไรที่ทำให้หลายๆคนได้ตกหลุมรักหนูนะคะ แต่ว่าขอบคุณมากจริงๆ รักเหมือนกันค่ะ จิกมือจะขาดแล้วนะ ขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนร่วมที่ทำให้ชาล็อตออสตินได้เป็นชาล็อตในวันนี้นะคะ หนูอาจจะขอบคุณไม่หมด ต้องขอโทษด้วยนะคะ และที่สำคัญต้องขอบคุณแฟนคลับนะ ขอบคุณที่อยู่ข้างๆกัน แล้วก็เป็นกำลังใจให้ตั้งแต่วันแรกจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณที่ไม่ทิ้งกันไปไหน แล้วก็อยู่กันเป็นครอบครัว ขอบคุณสไมลี่ ขอบคุณแดง ขอบคุณจิกลิต ขอบคุณฟริงค์ ขอบคุณเดซี่ ขอบคุณเต้าปลา ขอบคุณด้อมมาดาม ขอบคุณเยลลี่หมีเขียว แล้วก็พลังใบนะคะ ขอบคุณทุกด้อมเลยนะคะ ที่ support ไม่ใช่แค่ตัวเราคนเดียว แต่ยัง support ไปถึงเพื่อนๆนะคะ ลืมอะไรอีกเปล่า อ๋อ ขอบคุณด้อมฮอต ขอบคุณบ้านคู่อิงลอดนะคะ ขอบคุณด้อมดอกบัวสีชมพูด้วยนะคะ ขอบคุณที่รักพวกเรากันเป็นครอบครัว ขอบคุณพ่อแม่ค่ะ ลืมไปได้ไง ไม่อยากพูดนาน เดี๋ยวคนในไลฟ์บ่นว่านาน แต่ก็ไม่เป็นไรช่างเขาเถอะ ให้เขารอก่อน หนูไม่รู้ว่าเส้นทางอนาคตของหนูจะเป็นยังไง แล้วว่าจะเป็นแบบที่หนูวาดฝันไว้ไหม แต่ก็อยากให้ทุกคนร่วมเดินทางไปกับหนูนะคะ หนูเชื่อว่ายังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่พร้อมจะเข้ามา เชื่อว่าเป็นสิ่งดีๆแน่นอนค่ะ น่าจะขอบคุณครบจบแล้ว <laughs> ขอบคุณไปแล้ว ถ้าหนูพูดคำนี้เมื่อไหร่ แปลว่า ถ้าหนูพูดคำนี้เมื่อไหร่ มันแปลว่าหนูได้อำลาตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะคะ บอสหนูไม่พูดได้ไหมอะ เอาเป็นว่าใครที่จะได้ครองมงกุฎมิสแกรนด์ชุมพรคนต่อไปนะคะ และปีต่อๆไปขอให้พามงกุฎมิสแกรนด์ชุมพรไปให้ได้มงใหญ่ให้ได้นะคะ ไม่ว่าปีนั้นจะเป็นปีไหนก็ตามหนูจะรอดูค่ะ โอเค น่าจะครบแล้วแหละ ร้องไห้ยังสวยไหมวะเนี่ย
สวยอยู่ค่ะ สวยอยู่ สวยอยู่
โอเค โทษค่ะ ชาล็อต ออสติน ไม่อยากพูด นอนดึกสักวันไม่เป็นไรเนาะ โดนด่าแล้วมั้ง มาเลย
ตัวแม่จะแคร์เพื่อ
แคร์หน่อยก็ดี โอเค ไม่เล่นแล้ว จริงจัง มา โอ้ย ชาล็อต ออสติน มิสแกรนด์ชุมพร ขอบคุณทุกคนนะคะ
และทุกท่านครับ และนี่นะครับ ชาล็อต ออสติน
และในช่วงเวลานี้นะครับต้องขอเรียนเชิญนะครับผมคุณทีคณา